อ่า ใหม่ได้ไหมเทสไหมยัง
Test อ้าวยังไม่ได้เปิดเลยเอ้า
อ่า
อย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้านอย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดี ล้านบางคนถึงกับเป็นเศรษฐีล้านมั่งล้านดีล้านที่ดีมีมากมาย ผมจะกล่าวเล่าให้ท่านฟังถ้าล้านหน้าล้านหลังก็เรียกว่าล้านผู้ใหญ่ ถ้าว่าแม่หน่อยก็เรียกว่าล้านร้อยควายถ้าเดินผ่านมาเห็นแต่ไกลมาใช้ไล่ ชวนมอง
โอ้โห
บางท่านล้านเหมือนอย่างคุณช้างเขาเรียกว่าล้านมีสตังค์ฝูงชนนิยมยกย่อง ล้านมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมองเขาเรียกว่าล้านเงินทองหรือล้านคลองความมั่งมี ถ้าล้านอย่างไอ้ที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกเช่นโดตีแปลงล้านมีกำแหงเหลือที่พูดเรื่องหัวล้านนี่สุดจะสั่นมากมีถ้าล้านอย่างผมนี้ มันหล่อดีนะคุณ
แม่ โอ้โห มีคนถามเข้ามาด้วยว่าใครหัวล้านพี่เล็กท่าข้ามถาม
บางท่านล้านเหมือนดังคุณช้างเขาเรียกว่าล้านมีสตังค์ฝูงชนนิยมยกย่อง ล้านมีเสน่ห์ดูแล้วเก๋ชวนมองเขาเรียกว่าล้านเงินทองหรือล้านคลองความมั่งมี ถ้าล้านอย่างไอ้ที่ตรงกลางหัวแดงเขาเรียกที่โดนตีแปลงล้านมีกำแหงเหลือที่ พูดเรื่องหัวล้านนี่สุดจะสั่นมากมีถ้าล้านอย่างผมนี้มันหล่อดีนะคุณ ขอบคุณครับ
แม่ โอ้ย หน้าหมันไส้จริงๆ พี่สุทัศน์เตโช เอามาอีกเหรอ โอ้โห พี่นกเตโชว่าร้องให้ใครครับ อย่างนี้ ก็ขายหวีไม่ได้นะสิ ไม่ อ๋อ แสดงว่ากดไปก่อนหน้านี้ด้วยอีกทีหนึ่งใช่ไหม เปลี่ยนเพลงนะ
ต้องมีใช่ป่ะ